เจ้าอาวาสแจงดราม่ากุฏิพระหรูมีไว้รองรับพระผู้ใหญ่ วันที่ 11 มกราคม 2566 มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะ ได้โพสต์ภาพบ้านสวยหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ในพื้นที่วัดบ้านลิ้นฟ้า ที่สร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก โดยชาวเน็ตต่างแห่เข้าไปแสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย ต่อมาค่ะกรรมการวัดได้เปิดเผยว่า ทางคณะกรรมการวัดมีมติให้รื้อกุฏิหลังเก่าที่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมและให้สร้างหลังใหม่ขึ้นมาทดแทน เพื่อรองรับพระผู้ใหญ่ไม่ใช่กุฏิของเจ้าอาวาส โดยใช้งบในการสร้างไป 800,000 บาท และใช้เวลาสร้างเพียง 4 เดือนค่ะ ซึ่งเหตุผลที่สร้างกุฏิลักษณะนี้เพราะการสร้างกุฏิวัดแบบทั่วไป ใช้งบก่อสร้างมูลค่าหลักล้าน เพราะองค์ประกอบและลวดลายของตัวอาคารใช้เวลาค่อนข้างนาน จึงได้สร้างแบบทันสมัยขึ้น ให้ประหยัดงบประมาณอีกทั้งยังสวยงามและเสร็จเร็วค่ะ พระอธิการนิวัฒน์ยโสธโร เจ้าอาวาสวัดลิ้นฟ้ากล่าวว่าที่มีการแชร์ในโซเชียลว่ากุฏิหรูนั้นพูดเกินไป และก่อนจะมีการสร้างนั้นได้ประชุมกับคณะกรรมการวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านหลายต่อหลายครั้ง ตอนแรกมีการคัดค้าน แต่เมื่อเห็นว่าประหยัดงบทั้งยังสวยงาม ประกอบกับต้องการพัฒนาวัดให้ดูดีตามยุคสมัยที่อยู่ เพราะก่อนหน้านี้ตนเองก็จำวัดอยู่ในกุฏิไม้โทรมเก่าแก่กว่า 30 ปี เพิ่งได้ย้ายเข้ามาอาศัยที่ใหม่ด้านหลังนี้เอง โดยชาวบ้านในพื้นที่บางคนก็ให้ความเห็นว่ามันก็แล้วแต่คนจะมอง หากมองเป็นกุฏิก็คือกุฏิ หากมองเป็นบ้านก็คือบ้าน เพราะลักษณะก็เหมือนบ้านเรือนทั่วไปค่ะ